นะลูกพนมมืออยู่เดี๋ยวพระอาจารย์จะถ่าย คลิปแล้วไปลง YouTube อ่า ไปลง YouTube เรานั่งพนมมือสาธุไม่มีเสียงนะลูกนะ เดี๋ยวลุกขึ้นก็ลุกขึ้นพร้อมแม่นะครับมาตักบาตรแม่กับลูกมีโอกาสทำบุญด้วยกันหายากนะครับ เออหายากที่เราจะทำบุญด้วยกันเนี่ย อ่าคุณครูตามมาเลยครับตามมาเลยครับอย่าให้ขาดช่วง อย่าให้ขาดช่วงตามมาเลย อ่า นั่งพนมมืออยู่นะครับไม่มีเสียงดีมากมารยาทเรียบร้อย โรงเรียนราชประชานุเคราะห์เจ็ดนั่นมารยาทเรียบร้อยใครๆก็ยกย่อง พ่อแม่ผู้ปกครองมาดูนี่เป็นลูกๆนั่งกันเรียบร้อยก็ชื่นใจแล้ว ยกย่องว่าโรงเรียนเราไม่เสียชื่อโรงเรียนในหลวงแล้ว ทำบุญ ทำอะไรนี่ไม่คุยกัน เวลามีพิธีไม่คุยกันเออ อ่าผู้ปกครองเชิญเลยครับแถวแถวหน้ามาก่อนเลยลูกเดี๋ยวตามคุณครูคุณครูใส่แล้วก็ อ่าเสร็จแล้วก็บริการน้องๆด้วยครับบริการน้องๆด้วย แถวแรกมาก่อนเลยครับแถวแรกมาก่อนลูก เดี๋ยวคุณครูจัดการน้องด้วยจัดการนักเรียนด้วย เสร็จแล้วเพื่อให้คุณครูได้จัดการนักเรียนมาเป็นแถวเป็นแถว มาเป็นแถวก่อนนะครับเออมาเป็นแถวเลยลูก เออพอพอทำเองเลย เออมาเลยลูกคนอื่นนั่งประนมมือนะลูกนะไม่คุย นั่งเรียบร้อยมารยาทดีครับ คุณครูก็ชื่นใจผู้ใหญ่ก็ชื่นชมแล้วนะเห็นลูกนักเรียนนั่งเรียบร้อยมีมารยาท เออได้ฝึกมาอย่างดีได้ฝึกมาอย่างดี เขาก็ยกย่องโรงเรียนยกย่องคุณครู นะครับวันนี้เราทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตเรา อย่างน้อยก็สามร้อยหกสิบห้าวันขอให้มีแต่เรื่องดีๆมา อ่ากลับมามาก้าวมาสู่ชีวิตเราก้าวมาสู่โรงเรียนเรา ปีหนึ่งต้องให้ได้ทำบุญอย่างน้อยหนึ่งครั้งกับโรงเรียน เป็นความเป็นสิริมงคลนะครับ เป็นสิริมงคลกับชีวิต อาจารย์เจ้าวาดบอกว่าที่เหลือ พระเอาไปคนละสอบรูปละสอบนะครับที่เหลือแจกนักเรียนลูก ผลบุญนี้สะท้อนย้อนมาหาเราที่เหลือให้ผอ.แจกนักเรียนครับแจกในวันนี้ก็ได้วันไหนก็ได้ครับวันเด็กแจกวันเด็กดีกว่าเนาะเนื่องในโอกาสวันเด็กจะถึงแล้ว พระนี่เอาไปสอบเดียวนะครับรูปละหนึ่งสอบพระอาจารย์เชนบอกไว้ครับก็เดินนั่งประนมมือนะลูกนะเดี๋ยวมาเป็นแถวอย่าแซงกันนะครับคุณดูดูด้วย มากับแม่เลยลูกทำบุญร่วมกันแม่กับลูกเกิดชาติหน้าจะได้เจอกันอีกมีแต่ความสุขความเจริญ ชาตินี้เราทำบุญด้วยกันนี่เรามีแต่ความสุข ใครอยู่อยากอยู่อย่างมีความสุขด้วยกันก็ต้องทำบุญด้วยกัน ใครทำบาปด้วยกันชวนกันไปทำทำบาป มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนนะครับ เอาน้องไม่ต้องคุยก่อนนะลูกนะเดี๋ยวนั่งเรียบร้อยรักษามารยาทเรียบร้อยลูกนั่งพนมมือสาธุด้วยที่เห็นคุณครูเห็นผู้ใหญ่เห็นลูกพี่ๆน้องๆที่เขาทำบุญเราก็ได้บุญไปด้วยครับทำพลอยได้บุญไปด้วย ปีนี้เป็นปีแรกอาจจะคลุกคลักนิดหน่อยอาจจะไม่เรียบร้อยสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็เป็น เป็นเบื้องต้นนะครับเป็นเบื้องต้นปีหน้าจะได้ทำให้ดีกว่านี้ ให้เรียบร้อยผู้ปกครองจะมาเยอะเยอะๆชาวบ้านจะมาร่วมกันเยอะๆเหมือนโรงเรียนหลายๆโรงเรียนนะครับ ผู้ปกครองนี่จะมากันเยอะแยะไปหมดถึงไม่ใช่ผู้ปกครองก็อยากมาทำบุญด้วยทำบุญให้โรงเรียน อยากมีความสุขนะ เอามาเป็นแถวเลยลูกมาเป็นแถวเลย เสร็จแล้วก็ไปนั่งเรียบร้อยประนมมือต่อนะครับไปนั่งเรียบร้อยประนมมือต่อไม่มีเสียงคุยนะครับ อ่าไม่มีเสียงคุย รักษามารยาทให้เรียบร้อยครับอ่า ใครเห็นก็ชื่นชมแล้วครับผู้ใหญ่ วันนี้มีผู้ใหญ่ผู้ปกครองมากันเยอะแยะมาเห็นลูกเห็นหลานเห็นนักเรียนเรียบร้อยที่เขาชื่นชมชื่นใจแล้วปีหน้ามาอีกอ่าเนี่ยคือบุญแล้วนะครับ ปีหน้าจะให้ความร่วมมืออีก เราโรงเรียนขอขอความร่วมมือคุณครูขอความร่วมมือก็มากันอีกเดี๋ยวจะชวนคนอื่นมาด้วยปีหน้าหรือปีไหนถือโอกาสต่อไปนะครับเออ โอกาสอย่างนี้เราทำบุญด้วยกันกับลูกหายากนะ คุณครูทำบุญร่วมกับนักเรียนนี่หายากนะครับ เออ นะครับ เอามาเป็นแถวเลยครับมาเป็นแถวแถวไหนนั่งเรียบร้อยใส่เรียบร้อยแล้วก็ไปนั่งที่เดิมประนมมือนะครับ อ่าเป็นการฝึกสติไปด้วย ฝึกสติไปด้วยฝึกคุณธรรมไปด้วย นะครับ อ่าใครเผลอนี่ขาดสติตั้งคุยได้แล้ว เพราะฉะนั้นเรามีสติเป็นการฝึกคุณธรรมเนอะ ฝึกธรรมะในทุกขณะ เวลานะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เราต้องฝึกธรรมะ ธรรมะที่สำคัญมันต้องอยู่ที่ตัวเรา ทุกขณะเวลาไม่ใช่ไม่ใช่เรียนให้เสร็จอบรมให้เสร็จแล้วจะไปมีไม่ใช่ นะครับ อ่าเจออ่ามากันเรียบร้อยแล้วลูกนะอาจารย์พูดให้ฟังเป็นข้อเตือนใจเป็นก็เป็นบทอ่า เป็นข้อคิดนะครับเป็นข้อคิด คนเดินก็นั่งประนมมือนะครับใส่เสร็จแล้วก็นั่งประนมมือผู้ใหญ่กลับไปนั่งที่เก้าอี้ประนมมือสาธุอนุโมทนากับคนอื่นกับน้องๆกับลูกๆหลานๆไปด้วย นะครับ อ่าปีนี้เป็นปีแรกอาจจะไม่ไม่สวยเหมือนปี ปีต่อไปจะสวยกว่านี้ จะดีกว่านี้ครับเออจะดีกว่านี้ เราทำบุญให้กับโรงเรียนทำบุญให้กับตัวเอง อ่าทำบุญให้กับตัวเองสำคัญ ทำบุญให้กับโรงเรียนหรือที่ไหนก็ตามแต่ครับ ที่เราอยู่อ่ะ มันจะมีความสุข มันจะปราศจากทุกโศกโรคภัย นะครับ มาเรื่อยๆนะครับมาเป็นแถวเป็นแถวไม่แซงนะครับ เป็นแถวเป็นแถวไม่แซง ที่เหลือนี่ก็ได้เราแล้วครับได้เรานี่แหละแต่ตอนย้อนกลับมาหาเรา เออได้แล้วของขวัญวันเด็ก คุณครูไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยของขวัญวันเด็กวันนี้ได้แล้วเออไม่ต้องไปขอเหมือนโรงเรียนอื่นเขา บริจาคขอบริจาคกันเยอะแยะแต่ว่า เออ ไม่ฉลาดในโรงเรียนนะครับโรงเรียนอื่นๆนะครับ โรงเรียนที่ฉลาดนี่เขาจะพอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่จะ นิมนต์พระมาบิณฑบาตเพื่อจะได้ของแล้วของเนี้ยให้ถวายพระแล้วครึ่งหนึ่งก็ไว้กับโรงเรียนเพื่อไว้แจกนักเรียนโรงเรียนที่พระอาจารย์ไป อบรมอยู่ทุกปีมีอยู่โรงเรียนหนึ่งที่ฉลาดมากๆหลายปีเป็นยี่สิบปีมาแล้วครับทำอย่างนี้ครับ ของนี่ไม่ต้องไปขอที่ไหนเหมือนโรงเรียนอื่นเลยครับของวันของขวัญวันเด็กไม่ต้องไปขอที่ไหน เออ ไม่ต้องไปขอบริจาคที่ไหนเลย ไอ้ผู้ปกครองนักเรียนมาตักบาตร นิมนต์พระมา บิณฑบาต แล้วตักบาตรของครึ่งหนึ่งก็ถวายพระครึ่งหนึ่งก็แบ่งมาให้นักเรียนแจกเนื่องในวันเด็กโอ้สุดยอดเลยครับความคิดดีมากเลยพอ เออ นี่เป็นความคิดของพอที่สุดยอดนะครับ อ่าตักไปเรื่อยๆนะครับเสร็จคนเสร็จแล้วกลับไปนั่งที่เดิมนะครับนั่งประนมมือที่เดิมไม่ส่งเสียงไม่คุยนะครับ อ่า ถ้าคุยเนี่ยก็รู้แล้วว่าเป็นน้องอนุบาลแน่ๆเลย แต่ถ้า ใครคุยนะน้องรู้ว่าเป็นน้องอนุบาล ยังเป็นน้องอนุบาลอยู่นะครับ น้องอนุบาลนี่เราไม่ว่ากันนะ แต่ถ้าพี่ๆคุยเนี่ยก็บอกว่ายังเป็นน้องอนุบาลอยู่นะครับ มาเป็นแถวเลยครับมาเป็นแถวเรียบร้อยไม่แซง แล้วไม่คุยเวลาใส่บาตรก็ไม่คุย นะครับ อ่าที่เหลือนี่ก็ให้ นักเรียนนะครับแจกนักเรียนวันเด็กบอกผอว่าไอ้แจกไว้แจกวันเด็กนะ ของอื่นได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ที่แน่ๆของที่โรงเรียนมีแล้ว ไม่เสียแล้วเราได้แจกของนักเรียนวันเด็กแล้วมีของแล้วตุนไว้แล้วครับ <laughs> ถ้ามีใครมาบริจาคเพิ่มเติมนี่ก็ถือว่าได้เยอะได้เยอะเพราะว่าของโรงเรียนก็มีอยู่แล้ว ของโรงเรียนที่เราตักบาตรในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีอยู่แล้วนักเรียนไม่แอวแล้ว ได้ของแล้ว อ่า อ่าไหว้ทีหนึ่งไหว้ทีหนึ่งใส่บาตรเสร็จแล้วไหว้ทีหนึ่งลูกอ่า แม่กับลูกมาทำบุญด้วยกันย่าย่ายายแม่เต้าป้ามาทำบุญด้วยกัน กับลูกเราได้เกิดชาติหน้าด้วยกันอีก อ่าคนโบราณบอกว่าทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน กรวดน้ำร่วมกันเด็ดดอกไม้ร่วมต้น นี่เป็นคำพูดที่ดีมาก คนเรานี่ถ้าไม่ทำบุญด้วยกันไม่ได้มาเกิดเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติกันหรอก ไม่ได้มาเกี่ยวข้องกันหรอกก็ไม่ได้ทำบุญด้วยกัน แต่ถ้าทำบาปด้วยกันก็เกี่ยวกันนั่นแหละแต่เกี่ยวกันในทางทุกข์เดือดร้อน ไม่รู้มาจากไหนมาเจอกันมาทำ มาได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนแล้ว เพราะว่าชาติก่อนเคยทำบาปร่วมกันเนอะ เดี๋ยวพระอาจารย์ถ่ายคลิปไว้จะได้ไปลง ยูทูบ ไปเปิดดูได้นะ เปิดดูได้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่มาอบรมไว้ก็คลิปก็อยู่ใน ยูทูบ ทั้งนั้นนะครับ ใครสนใจไปเปิดดูได้ครับ ไปดูใน ยูทูบ ในเควสก็มีนะครับ ทำทุกครั้งพระอาจารย์ทำทุกครั้งก็ถ่ายคลิปไปลงทุกครั้งเหมือนกัน ไม่ว่าทำกิจกรรมอะไรโดยเฉพาะที่โรงเรียนเรา นะครับ อ่า เราทำอะไรทำดีๆทุกครั้งนี่ต้องอย่าลืมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงนะครับเพราะว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนในหลวง เป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ เจ็ดนะครับ เพราะทำบุญทุกครั้งต้องอุทิศถวายพระองค์ทั้งในหลวงรัชกาลที่เก้าและในหลวงรัชกาลที่สิบ อย่าลืมบุญคุณของพระองค์ครับ อย่าลืมบุญคุณของพระองค์ วันปีใหม่วันที่หนึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนอยากมาทำที่วัดอีกก็ขอเชิญนะ ทำที่วัดต่อ เนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับวันที่หนึ่ง ปีใหม่ไม่พลาด แต่ที่แน่ๆวันนี้เราทำแล้ว เราทำพร้อมกับลูกกับหลานของเรานะครับ ทำพร้อมกับลูกกับหลาน ว่าวันนี้นี่ทำหลายหลายเยอะครับวันนี้ทำกันทุกเกือบทุกโรงเรียนนะครับ ทำเกือบทุกโรงเรียน อ่า ไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนเรานะทั่วประเทศนะครับ ทำกันกิจกรรมทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และหน่วยงานต่างๆก็เยอะนะทำอบตก็ดีโรงเรียนเรา นอกจากโรงเรียนเราแล้วแต่ก็โรงเรียนเสาธงก็ทำวันนี้เหมือนกันนะครับ โรงเรียนเสาธงนี่ก็ทำทุกปีนะทำประจำปีทุกปี นะครับ จัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนื่องในวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ ไม่ใช่ทำเฉพาะโรงเรียนเราในที่ไหนเขาก็ทำนะ ที่ไหนเขาก็ทำ ไม่ใช่คิดว่าทำแต่โรงเรียนเรา เขาทำกันมานานแล้วครับทำกันมานานแล้ว พอนี่ พอกันกระบวนนี่พอ ท่านมีความคิดที่ดีนะครับอยากจะทำพอก่อนๆไม่เคยทำเนี่ยเจ้าที่พระอาจารย์รู้นี่ไม่เคยทำนะพอผู้ชายไม่ค่อยคิด ไม่ค่อยคิด ต้องพอผู้หญิงเนี่ยพระพอผู้หญิงนี่ไม่ดื้อเนี่ยไม่ดื้อ พอผู้หญิงนี่มีความคิดดีๆนะครับ แต่ถ้าพอผู้ชายถ้าโยนไปเรื่องอื่นได้ แต่ถ้าโยนให้ทำบุญทำดีนี่ไม่ค่อยทำ อ้าวที่เหลือนะครับที่เหลือเราก็ได้รับเรียน คุณครูพอได้แจกวันวันเด็กนะเนื่องในวันเด็ก พระนี่เอาไปรูปไปสอบเดียวนะครับเอาไปสอบเดียวห้าลูกก็ห้าสอบ เนี่ยได้บุญตรงนี้ครับผลบุญส่งทันทีเลย <laughs> อ้าวผลบุญส่งทันทีเลย อ่าคุณครูอยากเป็นน้องเพื่อนก็ตามหลังเพื่อน <laughs> อยากเกิดมาเป็นลูกเป็นน้องลูกน้องเพื่อนพี่รักนะครับเอาสาธุพร้อมกันครับลูกประนมมือขึ้นสาธุ สาธุ สาธุสามครั้งนะครับเอาเรียบร้อยส่งมาให้พอต่อ